สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับน้าสอนน้อย ชาแนลเนาะค่ะ สิพาพี่พาน้องมาตำบักหุ่งกินค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งแกล้มหยังแหน่ ปุ้ย พุ้นน้าสอนไปตลาดมาเห็นเขาหยาดกัน หยาดอีหยังกันน้อ เลยย่างไปเบิ่ง ที่แท้ปูโตบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเบิ่งนี่ จักปูอีหยังน้าสอนก็บ่จัก ก็เลยเบิ่งเอามากินกับตำบักหุ่งเบิ่งกันนะ คือสิแซ่บเบิ่ง มันก็มีผักกระถินค่ะ แล้วก็มีหน่อไม้ค่ะ น้าสอนสิมากินกับตำบักหุ่ง พริกปลาแดกเฮาละค่ะ เฮาก็เตรียมแล้วค่ะ หมากพริก มาค่ะ น้าสอนสิตำสู่ นี่เฮาสิมีหมากเอิกเด้อนี่ มะเขือขน ตัวนี้มีเขือเทศ ตำแบบพื้นบ้านเฮาแซ่บๆ นี่เฮาก็สิใส่ลงไปพี่น้อง เฮาก็เตรียมไว้แล้ว ใส่ลงไปเลย ใส่แป้งนัว มักหลายใส่หลาย ตำใส่หมากเอิกสุดยอด มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน ตำบักหุ่งกับกะปู ปูทะเล จักปูอีหยังดอกบ่จัก แต่ว่าเป็นตาแซ่บก็เลยซื้อมานำเพิ่นพี่น้อง โอ้ย มามามา น้ำลายไหล มื้อนี้พบกับน้าสอนน้อย ชาแนลเนาะค่ะ สิพาพี่พาน้องมากินข้าวนำกัน และมื้อนี้มากินสองคนค่ะ น้าน้อยเพิ่นก็มานำ มากินข้าวเป็นหมู่กัน โอ้ย ยอมเลย มาค่ะ มื้อนี้ก็มีแนวกินแซ่บๆค่ะ ตำบักหุ่งคือเก่าละพี่น้อง ก็มีผักกระถินค่ะ แนมเห็นบ่ นี่มีหน่อไม้ต้มนำค่ะ นี่มีปูใหญ่นำนี่ น้าสอนไปตลาดมาบ่ฮู้ว่าปูอีหยัง เห็นเขาหุมกันหลายหลาย เป็นตาแซ่บค่ะ ก็เลยซื้อมากินเบิ่งค่ะ มาค่ะ มากินนำกัน
มากินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง
ข่อยเอาขาโอยก่อนแล้ว เป็นแนวใด บ่เคยกินจักเทื่อ มันเป็นจั่งใด เขากินแนวใดล่ะ
ผ่านบ่ไง
ผ่าน โอ้ เนื้อลายตัวละ
โอ้ แซ่บ
แซ่บบ่
ไอ้มันก็ขนสัตว์เนาะ
เบิ่งแกะเบิ่งข้างในก่อนเป็นแนวใด เป็นแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บอยู่ตั๊วล่ะพี่น้อง เนื้อก็แน่นๆเลยนี่ เอาบ่ เดี๋ยว
บ่
ให้ข้อยกินก่อน เจ้าจั่งกิน
ให้เมียอิ่มก่อน ผัวนั่นจั่งกิน โบราณเพิ่นว่า
กินนำกันนั่นล่ะ
ก็ผมพี่น้อง มันคือของแข็ง มันกิน
โอ้ เบิ่งสิปอกให้
บ่ บ่ บ่
บ่เอาบ่
กินเลย กินเลยเจ้า มัน
แซ่บแซ่บ ตุ้ย โอ้ ตำบักหุ่งกับหมากเอิก ใส่หมากเอิกนี่คักแท้ๆเนี่ย
ตำบักหุ่งมันใส่เกลือมันอร่อย การเฮ็ดอาหาร เฮาต้องใส่เบิดทุกอย่าง หลายอย่าง นิดละนิดละหน่อย
น้ำมันอ่อนๆเลย โอ้ย โอ้ย แนวมัก แนวมักเด้อ ใส่อันกระถินแก่ก่อน เป็นตาแซ่บ
ตัวนี้ ตัวนี้กระถินอ่อน
ตัวนี้ยอดมัน คุณมาหลายแท้
มันอยากกินอาหารก็มา น้ำอยู่ป่า
รูปเอาตำบักหุ่งเอามือละไม่ต้องละ บรรยากาศดีแฮง ลมสวยๆ เลย
แรง
อยู่ใต้ถุนเฮา อยู่ใต้บ้าน
ผักกระถินอ่อนกินกับลาบปลาถือกัน ลืมแล้วมันกิน
แล้วอีกแล้วก็น่า แซ่บ มาพี่น้อง เนื้อปู เคยกินปูจักเทื่อเบิ่งเป็นจั่งใด เขาคือหุ้มกันดีแท้ตลาด แซ่บ ได้แล้วบ่หน่อไม้ ก็จะนออ่อน มั้ง แกะออกก่อน โซ่ แซ่บ แซ่บแฮง เขาหนีบเอาบ่ มันเขากัดเอาฮะ
เขาหนีบเอาในร้านอาหาร
บ่
มีมีดตัด
เอาเขียวหาละ
มันปูน้อยนี่
บ่
ในร้านอาหาร
ตัวนี้ก็ปูอีหยัง
กล้าม
ปูม้าก็บ่แม่น ปูม้าเลย
ปูม้ามันเขาตำหุ่งบ่
นี่ล่ะมัน
ตำปูม้าเขาว่า
แซ่บหลายกินจนเกือบเบิด เบิ่งพี่น้องแซ่บหลาย กระดูกปูค่ะ
กินบ่ได้
โอ้ย ฝูงบินต่ำ เอาเบิดใช้หลายมั้ย แซ่บ ยังอีกตัวหนึ่ง สั่งคนเดียวนะ นี่เอานี่ มีแต่เนื้อเลย ดูดเอาเลย โอ้ย จนเกือบเบิดตำบักหุ่งก็ได้ อืม
ในท้องทะเล น้ำกว้างใหญ่ไพศาลมีสิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ปูก็โตใหญ่ ปูทะเลก็ได้ ตีนมันก็ต้องเป็นตีนแนวนี้บ่คือปูนาเรา สำหรับมันว่ายน้ำไปเด้เนี่ย แปลก ธรรมชาติสร้างมัน บ้านเฮากะปูมันไต่ไป บ้านเขาเจ้ามันลอยน้ำไป
บ้านเฮามีแต่ปูนาล่ะ อิ่มแล้วบัด
อืม กินกิน
น้าสอนก็ขอฝากคลิปนี้ให้พี่ให้น้องเด้อค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าสอนน้อย ชาแนลจ้ะ ว่าน้าสอนสิพาพี่พาน้องกินอิหยังอีกแซ่บๆนำกันค่ะ มื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ครับ